ไปไปเดี๋ยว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 ค่อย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  ไปค่อยๆลงพี่เย็นค่อยๆลงค่ะ เออไป
จะไปไหนคะคุณเย็น ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ เย็นจะนอนแล้วค่ะ อ่ะนอนลงเร็วนอนนอนเร็ว นอนเลย ไม่กวนแล้วนอนเลย นอนเลยเย็น เย็นจะนอนแล้ว เย็นจะนอนแล้วค่ะ เย็นถูกกวน
หนึ่งสองสาม
ดูนางค่ะ วันหยุดนะคะ ดูนางมันชอบนอนค่ะชอบนอน นางนอน นางสบาย คนนอนที่ไหนนางก็นอนที่นั่น
น้ำเย็น
เย็น เย็น โกนด้วย สบายจังนะเย็นนะ
นายเอ็ม เย็นเย็น
ดูมัน
เย็นเย็น ฟังเสียงโกนจ้า
ปิดไว้หน่อยนะ
เซนเซอร์
เซ็นเซอร์ด้วยนะ
เซนเซอร์ <laughs> ดูท่านอนนะคะ ยายวรรณค่ะ น้ำเย็นค่ะ
นมเย็นชอบนอนท่านี้
มองหน้า
นางชอบอ้อน นางถืออภิสิทธิ์เข้ามานอนในห้อง เหม็งเหม็งเหม็ง อย่าอ้าปากนะเหม็ง เหม็ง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 
เอาหาหน้าหนีแล้ว
ไหนมืออยู่ไหนมือ มืออยู่ไหนมือ
หนูจะนอน มากวนนมเย็นค่ะแล้วมันง่วงนอน นอนทับแขนเลยทีนี้ นมเย็น นมเย็นทำอะไร
พูดอย่างนั้นดีแล้ว มันบ่อึดบ่อยาก
หืม นมเย็นทำอะไร นอนเฝ้าแม่เหรอ นั่งเฝ้าแม่เหรอ
เด็กหมัดยังไม่ออก หมด
ไหน แม่ไม่แล้ว ขึ้นไปนั่งกับแม่ไป
ขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไปนั่งกับแม่ไป
โอ้สบายแล้วลูกเฮ็ด ต่อหนึ่งน้ำ ไปใช้งาน
ทำอะไรคะ มันก็ไม่มีนี่ แน่เกาไปทั่ว คืออ้วนแท้ หมาหรือหมู มันก็ไม่มีนี่พี่เย็น
มันก็ฉลาดอยู่เด้บ่ได้เขาเบิ่งเป็นขั้ว
ไปขึ้นไปนั่งกับแม่ไป
ปลาดุกบ้านออมแซ่บแล้วปลาดุกบ้านปลาดุกนา
แง่แง่ มองกล้องด้วย
แต่งตัวตามสบายมันพอเนาะบ่ได้
มองกล้องด้วย ไหนขอมือให้มือเขาหน่อย เลิกเกาเลิกเกาเลิกเกามันจะเป็นแผล เย็น
มีเสียงของเขาเข้ามา
นมเย็นนอนเฝ้าแม่จ้า แม่นอนหลับนมเย็นนั่งเฝ้า พี่เย็น นมเย็น นมเย็นมองกล้องหน่อย นมเย็น
อายเลยอายอะไรใส่แล้วก็
นมเย็นทำอะไร นมเย็นทำอะไร หนูทำอะไร หืม ทำอะไรคะ ทำอะไร เล่นท่ายากเหรอ หืม บิดไปบิดมา <laughs> มองกล้องหน่อยเร็ว ยิ้มใส่กล้องหน่อยเร็ว ยิ้มใส่กล้องหน่อยเร็ว
แม่ไม่ตากผ้าเลยนะ
เดี๋ยวแม่มันจะขึ้นไปนอนกับแม่อีกแล้วติ
จ้าง
มันจะไปไหน
มันหิวน้ำหรือเปล่า
เรามาให้กินก็ไม่เคยจะกิน
มันผอมลงเยอะเลยเห็นไหมนมยาน เพราะมันไม่กินข้าว ไม่เอาทางนี้พอแล้ว
ไหน ยิ้มสวยใส่กล้องก่อนเร็ว นั่งเฝ้าแม่เหรอ ทำไมคะนั่งเฝ้าแม่เหรอคะ อืม หนูมองอะไร หนูมองอะไรนมเย็น
ให้มันออกไปกินน้ำดิ
ไปไหม
มันจะออกไปไหมให้ค่อยมัน
นมเย็นมานี่เร็ว
เห็นไหมเอาพาไปกินน้ำตรงที่แม่ใส่ไว้นี่
นมเย็นมาเร็ว
เอาให้กินน้ำแข็งนะ
มาเร็ว
ให้กินน้ำแข็งนะ ตามไปดูนมเย็นจะไปกินน้ำค่ะ
มาเร็ว ไปกินน้ำแข็งไหม
นางชอบกินน้ำแข็งพูด
เดี๋ยวนมเย็นจะไปกินน้ำแข็งนะคะหนูชอบกินน้ำแข็งค่ะ ฮะ เออ จำทางได้แล้วมั้งนี่หืม
เอา
ขึ้นเร็ว
แล้วแต่อยากอยู่ข้างบนก็แล้วแต่เขาจะวิ่งปูดลงไปเลยอ่ะก็รีบเนาะอันนี้
อะไร
โอเคพี่พีพร้อมหรือเปล่าจ๊ะ
อะไร
พร้อมอยู่แล้วอะครับชิว
โอ้ยได้เลยค่ะอ่ะลงมาข้างล่างเดี๋ยวเราจะจับเวลานะคะทุกคนตรงนู้นนะคะทุกคนเห็นป้าในทะเลก็จะมีสาหร่ายอยู่นั่นเองนะคะ
แม่เขาจะขึ้นแล้ว อ่ะหนึ่ง หนึ่งสองสามเร็ว
ค่ะพบกับช่องยายวรรณ ชาแนลอีกแล้วนะคะ วันนี้มาดูนมเย็นกินอะไรนะคะ นมเย็นนี่แปลกนะคะกินน้ำแข็งแล้วก็นี่เขากินบัวด้วยนะคะดูนะคะพี่แอมกำลังจะแกะบัว เขาจะกินแปลกๆเห็นไหมคะ ดูนะคะ นมเย็นชอบกินบัวเม็ดบัว ฝรั่งก็ชอบกินนะ เห็นไหมคะ เม็ดบัว แต่ข้าวนี่เลือกค่ะ เห็นไหมคะ <laughs> เคี้ยวกำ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 เลย
อร่อยไหมนมเย็น อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะนมเย็นค่ะนมเย็น เอาแอมมันไม่ได้ถ่ายใช่ไหมเนี่ยไม่ถ่ายแล้ว
ถ่ายถ่าย
ได้อภิสิทธิ์มาอยู่ในห้องนะคะ
เปิดแอร์เย็นฉ่ำ
เปิดแอร์เย็นฉ่ำคนเขาเลย อ้าวแล้วทำไมมือแม่โอ้ติดหัวเข่าแม่ เห็นไหมคะ หนูกินบัวบำรุงครรภ์ค่ะ มันมั่นใจนะคะว่าติดหรือยังเพราะว่า อาทิตย์ที่แล้วเขาไม่ค่อยทานข้าวเลยเริ่มจะกินเมื่อเช้านี้ เขาเบื่อเหมือนเบื่ออาหารนะคะ ใคร มีประสบการณ์เล่าให้ฟังด้วยนะคะ อะไรดำๆ ดูนั่งกินเลยค่ะนั่งรอกินจริงๆเลย นะเห็นไหมคะ ดูนั่งรอพี่แอมแกะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ดูเขียว ดู
บัวพี่รอน
นมเย็น นมเย็นกับนมอื่นก็เป็นนี่อีกแล้วนะคะวันนี้ มีแม่ค้าจำเป็น
ค่ะ
ปอกทุเรียนค่ะ
อันแม่ค้าตัวหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ว่าอัน
ว่าสุก
ว่าสุกค่ะพอดีกินว่าสั่น
ว่าปอกแล้วบ่สุก
แกได้คู่หนึ่งโอ
นั่นดิ้
ยข่อยเบิร์ดซื้อของอันหอดเงินซื้อทุเรียนเบิร์ดหอดเงินซื้อน้ำมันพืช
เป็นยังค่ะ
แล้วมันพืช
ได้เอามาทอดกิน บักทุเรียน
<laughs> เอาที่ปอกว่าอันก่อนมาให้ดูหน่อย
นี่ค่ะ
เห็นไหม
รู้สึกว่าเบ่มๆแล้วค่ะ
เย็น
วันนี้รู้สึกว่าจะกินได้ไหม
สวยมาก
ภูใหญ่
กินได้ไหม
ได้แล้วค่ะเบ่มแล้ว
เบมแล้วนะคะวันนี้นะ
แต่ส่วนหนึ่งก็เอาไปทอดแล้ว
เบมนี่เป็นภาษาอีสานนะคะ แต่ถ้าภาษา
แปลว่านิ่ม
กลางเขาจะเรียกว่านิ่ม ดูคนลุ้นให้กำลังใจนะคะ
ค่ะ อันนี้แม่ค้านี่แหละค่ะที่
นั่งวี
ตัวเราเมื่อวาน
แวบแวบค่ะนั่งวีแวบแวบเลย
ฉันเป็นคนบอกสิมาตัวอย่างคะ
รู้ไหมคะตอนนี้คือ เนี่ยค่ะ เนื้อเนี่ยเปลือกทุเรียนเนี่ยเราก็จะปอกออกทำอาหารกินได้แล้วนะคะ เพิ่งดูมา
ทำอะไรคะ
ดูจากคลิป YouTube มา
ดูจากคลิป YouTube ยายวรรณ
อ๋อเห็นอย่าง
ฮะ
ฝากกดติดตามกด
อย่าง
ไลค์กดแชร์ให้ยายวรรณชาแนลด้วยนะคะ
นี่แหมเขาเจ้าอันนี้แหม เขาเจ้าก็สิเอานั่นเอามีดเลาะๆอันน้ำมันออกมันบ่เขาก็สิหั่นเป็นเปียงเป็นเปียงแหมแล้วก็ต้มใส่น้ำส้มสายชูเพื่อความฝาด
ค่ะ
อ๋อเชื่อมเชื่อมเขาจะเชื่อม
มันออก เชื่อมก็ได้หรือว่าทอดกินอิหยังนี่ล่ะค่ะ มีประโยชน์ได้หลายอย่างมากถึงเราสิซื้อแพงเราก็กินได้เทิงเปลือกเทิงในเด้อค่ะ
ค่ะ
ต่อไป
คุ้มค่าค่ะ มาลุ้นกันว่า
คู่นี้จะ
หนึ่งพลูใช้เวลาในการปลอกไปกี่นาที
กี่นาทีนะคะ
ผ่านมาแล้ว
แม่ค้าเก่งมากเลย
2 นาทียังไม่ได้สักพลูนะคะ
ไม่ใช้หอดถุงมือนะคะ
เก่ง
ใช้มือเป่า
ค่ะนี่มาดู
โอ้โหเรียบร้อยไปแล้วค่ะโอ้โหสวยมาก
สวยมากเลยนี่โลละ150นะคะเนี่ยโลละ 150ค่ะ
โอ้ โหเปลือกไม่หนานะคะเปลือกบางค่ะ
ซื้อมาจาก หมอนทอง
ฉันไม่เป็นแม่ค้าได้เลยดิ
ไม่เอาจานมาใส่แล้วจ้ะ อันมันมีจักหน่วยสองบ่
หน่วยเดียว
บ้านเดียวบ้านอื่นหน่วยนะคะแต่ภาษากลางเรียกลูก
หน่วยบักไงค่ะ หน่วยนี่จักโลเกาะ
จะมีประมาณ4 พลู
จักโลกะค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าลุงซื้อมา
เบิ่งเด้อค่ะนี่540เบิ่งโลดว่าสิได้เนื้อหลายส่ำใด
แต่ก็สวยอยู่เนาะ
เบิ่งแหน่คู่นี่แฮ่งบักใหญ่กินเบิดบ้านดงปอก็ บ่เบิด
บ้านหลวงปู่มีครัวเรือน
หลายอยู่ค่ะหนูเว้าเล่นซื่อๆอย่าฟ้าวแกะบ่มีจาน
เพื่อความสนุกสนานนะคะอย่าเพิ่งดราม่านะคะ เราถ้าให้
โอ้ย
คลิป
มีแต่ซิมจังหน่อยนะคะ
สนุกสนานในการรับชมคลิปค่ะ
มาประหยัด
ระวังมีดนะคะ
ค่ะ
ให้เป็นสีสันให้เป็นอรรถรสในการ ถ่ายคลิปนะคะ
แต่2 วันที่แล้วเห็นหน่วยหนึ่งห้อยอยู่ต้นมัน
ต้นอันบักเวอร์ค่ะ
อ๋อ
บักเวอร์ออกลูกเป็นทุเรียนนะคะ
อันนั้นสุกแล้วกระดุมทอง
ปาดหรือยังคะ
ปาดแล้วหมดแล้วถ้างั้นก็คงไม่มีลูกนี้มานะคะ
เรียบร้อยค่ะ
ซอด
ถ้า stop ของเลย stop แล้วเพื่อจะถ่ายใหม่ ไปไหม
ตรงกลางหรือเปล่า